สวัสดีนะครับเด้อ สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจากเมื่อวานนะครับเด้อ มุดอยู่ในกอไผ่นี่แหละครับ บักสอ เพราะว่ามันหมายนี่มันสิงาม บักสอว่านะครับนะ เฮ้ย ขาวๆ เป็นจุ่มเป็นจีมบ่ มาเด้อ มาเด้อ มา อันนี้ติ่งหนึ่ง อันนี้หงายหนึ่ง ยกข้ามไปก่อน อันนี้มีหัวไหมเนี่ย ฮะ โอ้ นี่หัวหลอก นี่หัวจริงอยู่นี่ โอเค เอาหัวหนึ่ง อันนี้นอนนี่ฝังไว้ สองติ่ง นั่น เจอหัวแล้ว หนึ่ง นี่หัวงามเลยครับ จักหัวจักติ่ง ติ่งซุ่มๆ เป็นหัวแนวใดเนาะเพิ่นนี่ <laughs> คือหัวมันแซงบ่เนาะ <laughs> ขุดมันแซงก็ต้องได้มันแซง หัวหนึ่ง พยายามเพิ่นสนุกกันอยู่นะ นั่น โอ้ อันนี้ขี้ตมครับ ขี้ตม ซอดแซะเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอเอง นั่น อีกหนึ่งแต้ม หลุมนี่ล่ะ บักสอว่าสองติ่งนี่นะ อุ้ย พุ้น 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 ทำไมไม่ได้ติ่ง โอ้ เห็นแล้ว เกือบสับ ขยับแล้วครับ ขยับแล้ว โอ้ หัวใหญ่ หัวใหญ่ เออ ข้อยว่ามันหัวบ่ใหญ่ เกือบแล้วเนาะ เจ้าเอ้ย พุ้นน่ะ เต็มกำครับงานนี้ เฮ้ย ขี้ตมยังมีอยู่นะ บ่สับครับ บ่สับ งานนี้บ่สับ ใหญ่บ่ อยู่พอดี พอดีกับกะต่าฉันนี่แหละ จุ๊บ เอ้า โอ้ นี่ลูกเพิ่นก็มี หัวนี้เอา หัวนี้ หัวนี้งาม <laughs> นี่นะ นะ โอ้ นี่บาด ฝังไว้ แม่นพันธุ์ใดอีกเนาะบาด ท่านผู้ชมเอ้ย พันธุ์ยาวบ่ จั่งใด โอ้ คันพันธุ์ยาวได้การเลย ดึงบ่ขึ้นเมื่อกี้ ลองดึงมาแล้ว นั่น โอ้ย หัวยาวครับบาด นั่น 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 มาแล้ว พันธุ์หัวยาวครับ โอ้ย ผมอยากให้ท่านผู้ชมมาพ้อครับ หลายมันอยู่นี่ เจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ ส่ำนิ้วมือแหม เออ สิมีหัวบ่ล่ะบาด นี่ครับ ไล่มานี่ ว่ามันลงติ่งเลย เนี่ย ติ่งหนึ่ง ติ่งหนึ่งหรือสองติ่ง เอ้ย ถ้าเพิ่นมีหัวนี่นะ หัวใหญ่ๆ นะแม่เนาะ เอ้ย อภิมหาหนายมันเสกว่า อยู่นี่ นั่นหัวเพิ่น ติ่งหนึ่ง โอ้ย โอ้ย มันจะเกินครับ แต่ว่าดินแบบนี้สิเป็นจั่งใด ถ้าเบิ่งเอา นั่น นั่น นี่นะ กลมๆ เลยนี่ กลมๆ นะจ๊ะ ยังนะ โอ้ ได้การอยู่ครับ นั่น ลงต่อ ลงต่อ ลงต่ออีกสอง เอ้ย แม่ พันธุ์ปลูก โอ้ ลงหัวดีคักเด้อมันอยู่เด้อ แต่ว่าหัวยังบ่ปานใด โอ้ เจอแบบนี้เข้าไปไล่บ่ถืกเลยครับ ท่านผู้ชมเอ้ย สวนกันว่าแม่นแบบมอเตอร์เวย์อะ คันลงหัวดก หัวเพิ่นสิบ่ค่อยปานใดเด้ แต่ว่าเฮาก็เลือกเอาครับ จั่งจุ่มนี่ สิพาเบิ่งจุ่มนี่ เนี่ยเป็นจั่งใด พุ้น โอ้ย บ่ลงติ่ง เบิ่งติล่ะ นี่ฝังไว้คือเก่า ขาไปสิ อยู่นี่กิ่งหนึ่ง เอา เจ้า เกือบสับ อิหยังนี่ โอ้ย สีหนิมครับ สีหนิม นั่น ขุดง่ายๆ ครับหมายนี้ แต่หัวงามๆ ไล่ต่อครับ ไล่ต่อ นี่ครับ ดึงไหนปุ๊บ ทุบง่าย จึงๆ เนี่ย ลงแทน นั่นดิ คันลงจริงเขาก็ตามไปสักหน่อย เนี่ย นั่น อีกหัวหนึ่งอยู่พี้ เห็นบ่ เพิ่นสวนกัน นี่แหละสาเหตุของการสับ สีหนิม อีพ่อข่อยเอ้ย งานนี้ เนี่ย มันดกครับ อยู่นี่มันดก แห่ลงอีกเด้นี่ จะเสียข่อยบ่ นั่น เจอแล้ว เจอหัวแล้วครับ น่ะ โอ้โห พุ้นน่ะ เป็นผู้อ่ะ สามอยู่นี่ ดกคักอยู่นี่ นี่ก็เป็นปุ่มบ่นี่ ข่อยว่านะ เอ้ย ของแท้ครับ งัด พุ้นน่ะ อีกสอง อันนี้ดึงบ่ติงเลย แสดงว่าลงเป็นแถบเลยนี่ ท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเพิ่นลงเป็นแถบแท้ เนี่ย พุ้น เดินจะสับงานนี่ นั่น เจอแล้วเงาหนึ่ง อยู่นี่อีกกิ่งหนึ่ง อันนี้หัวหลอก คันลงถี่ๆ เป็นจังซี่ล่ะครับ สิสลับหัวน้อยหัวใหญ่ น่ะ อันนี้ใช้ได้ นั่น ขวนขาดบ่ โอ้ เจอแล้วนี่ น่ะ นั่น สวนกันอยู่ สวนกันแล้ว บาดสวนกันแล้ว เอ้ย กลมๆ ครับ หัวนี่ งามๆ เลย ทางในอีก มาหัวหนึ่ง โอ้โห นี่สุดสาย ฝังไว้ อันเนี้ย ได้การเอาสองเนี่ย ดกคักเลยครับเด้อ เอ้ย มันหัวใหญ่นะ ป่านฉะนี้เธอไปอยู่ไหนมา อย่าว่าสาบเด้อ อุ้ย สองบ่นี่ ข้อยว่าแม่นอันเดียวเด้นี่ ทีแรก หัวนี่หัวหลอก ที่หัวจริงมันอยู่ฝั่งพี้ จะมาเบิ่ง <laughs> โอ้ย ข้อยอ่อนซ้อนมันพันธุ์นี่เด้เนาะบาด สีสนิมกลมๆ ครับ เอ้ย ลงอีกสองตึงครับ สุดยอด โอ้ย ไปเจียทางใน พุ้นน่ะ ทางในหัวใหญ่พร้อมบาด สองหรือสาม อุ้ย เป็นแถบๆ พุ้นน่ะ โอ้ย หัวนี่ครับ กลม อู้ เกือบสับ โอ้ย สับ หัวใหญ่บ่นี่ เอ้ย หัวใหญ่พร้อม มันแต่หักไหม โอ้ หัวนี่เปลือกลอก บ่สับ นี่สับหัวนี่ น่ะ โอ้ย กองบ่ กองเอเล่อยู่นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย หัวนี่งามมัน ขาวๆ เอ้ย อ้าว เกือบบ่ได้สับแล้ว <laughs> ตกหลุมอากาศ เออ ช่อ โอ้ย กลมๆ ครับผม ใหญ่ๆๆ หัวนี่แหม <laughs> ความลึกนะครับเนี่ย มันเป็นบางอย่างลึกอีหลี ยังบ่เจออยู่เด้นี่ โอเค เกือบสับ บักสอขุดไหลมา สุดแขนนะครับ แม่นบ่เนาะบาด อีพ่อข่อยเอ้ย สุดเสียม มันลงไปได้จังได๋วะ โอ้ บาด ก้อนบักดินถืกเพิ่น นั่น พุ้นน่ะ โอ้ย กลมๆ ซะนะ สุดแขน สุดเสียม บาดหน่อยหนึ่ง แจ่มก็แจ่ม แจ่มไหม จึ๊บ โอเค โอ้ย พุ้นน่ะ ใช่ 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 เอ๊ะ ทำไมจะชอบเปิ่นจังเลย แม่นเบิดเด้ครับ นายเพิ่น มันเรียงเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่นี่ สวนสีเฮฮา คักมันไหนนี่ เอ้ย โอ้ย คัก อันหนึ่ง ตะร่อม ตะร่อม เจอแล้วหนึ่งนี่ ปาด อีหยังอัน เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อน หัวอยู่ไหน โอ้ ชี้ เป็นแถบบ่ครับนั่น เป็นแถบบ่ จักหัวน้อยหัวใหญ่เด้อบาด โอ้ ตั้งแต่กระสับ อันนี้บ่ โอ้ ของไหนนี่ ค่อยมองคนละมุม เอ้ย สีนิ่ม นี่นะ นี่นะ พวกนี้นะ เพิ่นเป็นจั่งใด ป๊าด เกือบสับอยู่ โอ้ บักใหญ่ มีจักหัวอยู่นี่ จั่งใด มาเบิ่งเบิ่ง เป็นจั่งใด โอ้ย พวงนี่ ป๊าด ดกคักดกแน่ โอ้ย นี่บาด เบิ่งระยะเพิ่นลงหัวครับ นี่ถือว่าถี่นะครับนั่นเนี่ย มานะ โอ้ย อาญะอยู่บ่อยู่นี่ โอ้ย หัวน้อย โทรศัพท์ไปแล้วหัวนั้น ลง ลงจ้ะ ลง ลงไปนี่ หัวใหญ่ๆ ด้วยจ้ะ ปะโถ ยังไม่เจอ อันนี้หัวหนึ่ง นั่นๆ หัวนั่นน่ะ <laughs> บักสอสับ แล้วก็สกรีดเพิ่มอีก หัวงามเลยครับเนี่ย โอ้ เอ้า นี่หัก โอ้ เกือบ นี่ หนึ่ง สอง อีกอันหนึ่งนี่ จริงๆ เนาะ ใช่ละ ใช่ละเพียน โอ้ย แม่เพียน เพี้ยนลงไสเพี้ยน เอาดีๆ สับหัวได้ นั่น <laughs> กลมๆ ครับผม ติ่งนี่ครับ ติ่งนี่ มันไม่ติ่งเลย เจ้า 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 แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นแวบๆ เห็นแวบๆ แล้วครับ โอเค นั่น หัวนี้หัวหนึ่ง หัวน้อย หัวหลอก หัวหลอก โอ้โชย บื้ย กลมๆ ครับ กลมๆ สีหนิม ผลงานมื้อนี้ เบ้ย หัวกลมๆ นะครับเด้อ มื้อนี้หัวกลมๆ ออกสีสนิมครับ มาเป็นกองอยู่ครับมื้อนี้ พุ้นน่ะ หัวสับก็มีจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ อุ้ย